สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาตัดแต่งกิ่งฝรั่งนะคะ ฝรั่งที่สวนอิ่มสุขวันนี้นะคะ อายุได้ 1 ปีกับ 6 เดือนพอดีนะคะ พันธุ์หงส์เป่าสือหรือพันธุ์ไส้แดงนะคะ ที่เคยถ่ายทำมาก่อนหน้านี้ทำบ้านให้น้องอะค่ะ ที่ทำบ้านพักพิงให้น้องที่พอเขาดกมากนะคะ พอดกมากๆก้านเขาก็จะหักนะคะ ก็เลยมาทำบ้านไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะมาตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะเข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วนะคะ ต้องมาตัดแต่งกิ่งให้น้องฝรั่งนะคะของเราตอนนี้มีที่ให้ผลผลิตตอนนี้มีอยู่ประมาณ 6 ต้นนะคะ แต่เอามาปลูกใหม่อีก 10 ต้นนะคะทำไมถึงนำมาปลูกเพิ่มนะคะ เพราะว่าทานแล้วมันอร่อย ก็เลยต้องซื้อมาเพิ่มอะค่ะ ก็เลยขยายพันธุ์ต่อ เพราะว่าอร่อยมากนะคะ ที่เราปลูกไว้นี้ยังไม่ได้ขายนะคะ เฉพาะทานอย่างเดียวนะคะ ก็คือทานปลูกไว้ทานนะคะ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆเขามาเที่ยวสวน แล้วก็แบ่งให้เขาทานคนละ2 ลูก 3 ลูกนะคะ แล้วก็เวลาไปต่างจังหวัดก็ไปฝากคุณแม่ด้วยนะคะ ไปฝากคุณยาย คุณยายบอกอร่อยมาก สีสวยมากเลยนะคะ แดง ณ ตอนนี้ลูกเขาลูกใหญ่หมดแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์เขาหมด ผลิตผลเขาหมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะออกมารุ่นใหม่ ตอนนี้ก็จะเข้าหน้าฝนพอดีเลยนะคะ ก็เลยจะต้องมาตัดแต่งกิ่งให้น้องก่อนนะคะตัดแต่งกิ่งแบบไหนนะคะ ก็คือให้นับนะคะ สมมุติว่าเขาแตกกิ่งออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ กิ่งเล็กๆ เราก็จะนับไปประมาณเหลือไว้ประมาณ3คู่อะค่ะ เหลือไว้ประมาณ3คู่ระหว่างสีเข้มๆตรงนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ สีเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ สีระหว่างสีเข้มกับสีอ่อน เราจะเหลือไว้ประมาณ มันจะมองเห็นสีเข้มไหมคะ อันนี้สีเข้มนะคะ ขอโทษนะคะ อันนี้สีเข้มๆ อันนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เข้มเขียวอ่อนนะคะ มองเห็นไหมคะ นะคะ อันนี้จะสีเข้มๆ เราจะเหลือไว้หลังจากสีเข้มสีน้ำตาล <coughs> สีน้ำตาลเข้มนี้ไว้ประมาณ3คู่นะคะ หลังจากที่เขาแตกออกจากกิ่งใหญ่นี้นะคะ เราก็จะนับไว้เหลือไว้ประมาณ1 2 3 3คู่ 1 2 3 เพราะว่าตรงนี้จะเป็นสีอ่อนๆพอดีนะคะ เราก็จะตัดตรงนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ เราก็จะตัดแต่งกิ่ง แต่ลูก เขาก็จะเริ่มออกแล้วนะคะ บางกิ่งก็จะมีลูกแล้วนะคะ เราก็จะตัดแต่งกิ่งให้เขาแตกกิ่งใหม่ขึ้นมา เพื่อที่ ตัดเพื่อที่จะให้ น้องเขาแตกกิ่งออกมาจาก1กิ่งก็จะเป็น2กิ่ง3กิ่งนะคะ ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นของเขาว่า ถ้าเขาสมบูรณ์มากเขาก็จะ แตกกิ่งได้มากเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็จะตัด มันจะเป็น2สีพอดีเราจะตัดสี ระหว่างสีน้ำตาลกับเขียวอ่อนนะคะ เราจะตัดออกตรงนี้ ถ้าเกิดนับใบก็จะประมาณ3คู่ที่เหลือออกจากกิ่งใหญ่นะคะ จะเหลือ3คู่ที่เกิน3ที่เหลือไว้3คู่เราก็จะตัดออกนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ อันนี้เหมือนกัน เห็นไหมคะ เขากำลังจะแตกออก ตัดไปเลยอะค่ะ 1 2 3นะคะ เราก็ตัดออกไปเลย 1 2 3คู่เราก็ตัดออกไปเลยนะคะ อันนี้ก็ตัดได้เลยนะคะ ตัดกิ่งได้เลย เราสังเกตระหว่างสีเข้มกับ สีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนนะคะ เราตัดออกไปเลยรอยต่อนะคะ นะคะ โดยที่ไม่ต้องนับก็ได้นะคะ เราตัดออกไปเลยนะคะ จะมองเห็นชัดนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมากิ่งนี้นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่าต้น ทำไมถึงไม่ขยายพันธุ์ เพราะว่าเราเคยตอนไปแล้วครั้งหนึ่ง เขาไม่ออกรากเลยอะค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นอะไร ก็เลยต้องไปซื้อพันธุ์มาใหม่อะค่ะ เรายังไม่ขยายพันธุ์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอให้น้องเขาต้นโตกว่านี้ก่อนนะคะ ถึงจะขยายพันธุ์มากกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้น้องเขายังต้นเล็กอยู่อะค่ะ ให้เขาสมบูรณ์มากกว่านี้ก่อนนะคะ แต่ว่าดกมากนะคะ ที่เราซื้อมานี่ เราจะใส่ปุ๋ยทุกๆ6เดือนนะคะ ปุ๋ย6เดือน ใช้ปุ๋ยออร์แกนิกนะคะ ใช้ปุ๋ยออร์แกนิกค่ะ เราจะใช้ปุ๋ยออร์แกนิก ทุกๆ6เดือนเราก็ถึงจะใส่นะคะ เพราะว่ามีกิ่งยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่าของเรามันต้นเล็กอยู่นะคะ มันก็เลยกิ่งของเขาก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะเห็นชัดเลย ค่ะ ระหว่างสีเขียวเข้มกับเขียวอ่อนมองเห็นชัดเลยนะคะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลเห็นไหมคะนี่สีน้ำตาล นี่เขียวอ่อนนะคะ เวลาตัดให้ตัดขึ้นมานิดนึงค่ะ ตัดขึ้นมานิดนึงจะมองเห็นชัดเลยนะคะ มองเห็นชัดเลยนะคะ จาก2ยอดอาจจะแตกเป็น4ยอดก็ได้หรือ จาก1ยอดนะคะ แตกเป็น แต่เขาจะงามมากนะคะ แมลงไม่ค่อยมีนะคะช่วงนี้ก็แล้วแต่ช่วงนะคะ ก็แล้วแต่ช่วง แต่เกษตรของเรามันไม่มีสูตรสำเร็จนะคะก็แล้วแต่สถานที่บางทีพื้นที่ก็มีแมลงเยอะบางทีพื้นที่ก็มีแมลงไม่เยอะนะคะแล้วแต่ การทำเกษตรไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็แล้วแต่นะคะจะไม่มีสูตรสำเร็จนะคะก็แล้วแต่ดิน สภาพดินสภาพอากาศ สถานที่นะคะ ก็แล้วแต่สถานที่ แม้แต่ ภูมิภาค แต่ละภาคอากาศก็ไม่เหมือนกันนะคะดินก็ไม่เหมือนกัน แต่ บางที่ก็มีความคล้ายคลึงนะคะ เราต้องศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิน หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะสภาพอากาศนะคะ ค่าของดินค่า pH นะคะ เราต้องตรวจดินก่อนไม่ว่าจะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ปลูกฝรั่ง นี้ซื้อมาไม่ตายเลยค่ะไม่ตายสักต้นเลยนะคะ ไม่ได้ซ่อมเลยนะคะ พอปลูกเสร็จก็ 3-6 เดือนก็ได้ทานแล้วค่ะลูกเล็กๆเขาก็ให้ลูกเลยนะคะ ค่ะแต่เราเอาไว้ไม่เยอะนะคะเราเอาไว้ทดลองดูว่าเราซื้อพันธุ์มามันใช่ไหมแต่เราไม่มั่นใจว่าจะเป็น หงเป่าสือหรือเปล่านะคะแต่พอดีพอเราทานแล้วมันใช่อะค่ะ อร่อยมากหวานมากนะคะหงเป่าสือ เป็นพันธุ์ที่น่าอนุรักษ์เอาไว้นะคะ อร่อยมากจริงๆนะคะขอแนะนำใครที่ยัง ไม่ปลูกขอให้นำมาปลูกที่ พื้นที่ของท่านนะคะในสวนในพื้นที่ปลูกในเข่งก็ได้นะคะในตะกร้าก็ได้แล้วแต่ ถ้าเรามีพื้นที่น้อยเราก็ปลูก ใส่เข่งหรือใส่วงบ่อหรือใส่ท่อซีเมนต์นะคะลองทำดูนะคะ อร่อยจริงๆบอกต่อนะคะแต่ว่า ฝรั่งนี้จะมีวิตามินซีสูงมากนะคะ เขาจะให้วิตามินซีสูงมากอร่อย วิตามินซีก็คือจะช่วยให้เราสร้างภูมิคุ้มกันนะคะสร้างภูมิต้านทานไม่ว่าจะเป็นโรค เชื้อไวรัสโรคหวัด ไข้หวัดนกอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสมมุติว่าเรามีภูมิคุ้มกันดี เราก็สามารถป้องกันได้นะคะ ค่ะ ตัดต่อนะคะ คุยไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะคะ ยังมีอีกหลายกิ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ การทำเกษตรนะคะ ต้องทำแบบมีความสุขทำไปเรื่อยๆนะคะทำสบายๆทำเกษตรนะคะ เราเป็นนายตัวเอง เราเป็นนายตัวเอง เราไม่มีเจ้านายนะคะ แล้วแต่เรานะคะทำแบบมีความสุขนะคะทำแบบยั่งยืนนะคะทำไปเรื่อยๆ เราจะทำแบบยั่งยืนนะคะ ผลิตอาหารในสวนของเราเองนะคะ กิ่งใหญ่ ๆ ของเขาจะมีอยู่2กิ่งนะคะ แต่พอแตกกิ่งเล็กออกมาอยู่ประมาณข้างละ3กิ่งกลางๆนะคะ กิ่งเล็กก็จะแตกออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ พอตัดแต่งกิ่งเสร็จนะคะ เขาจะออกดอก พอออกดอกเสร็จเราก็พอเป็นลูกเราก็ต้องมาห่อนะคะ เราต้องมาห่อนะคะ ถึงฤดูห่อฝรั่งเราก็ต้องมาห่ออีกนะคะถ้าเราไม่ห่อผิวก็จะไม่สวยนะคะ ถ้าเราห่อใส่ถุงใส่กระดาษแล้วก็ใส่ถุงพลาสติก ผิวเขาจะออกมาสวยนะคะ น่าทานเขียวอ่อนๆ แล้วก็บางทีก็เป็นออกเขียวออกเหลืองๆนิดๆนะคะ ผิวเขาจะละเอียดไม่มีสีน้ำตาลไม่มีจุดนะคะ เพราะว่าเราห่อไว้เรียบร้อยแล้ว เราป้องกันไว้แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ กรรไกรที่ใช้แต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่ง